ค่ะทุกคน Day 4 หรือ Day 3 ไม่รู้นะคะ ตอนนี้เรา ก็กำลังจะไปเที่ยว ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ตื่นสายที่สุดเพราะว่าเพลียมากเที่ยวมาหลายวันติด ที่พักนะคะอีฟก็จะพักเป็นของ Airbnb ก็คือที่พักดีมากๆนะคะ เรากำลังจะไป หาของกินกันนะคะ ตอนนี้ที่พักที่อีพักเนี่ยก็ยังคงอยู่ที่ฮงแด แต่ว่าเราก็จะย้ายแบบย้ายซอยย้ายมุมอะไรอย่างเงี้ยก็คือยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่ง เด็กมหาลัยแบบ good vibe อยู่นะคะ วันนี้ก็เดรสก็จะเป็นชุดกระโปรงข้างในนะคะ แล้วก็ ใส่สเวตเตอร์ทับเพราะว่า เผื่อกันหนาว Let's go. มีร้านอาหารไทยด้วยชื่อคุณแดง แต่คาดว่าน่าจะแพงอยู่นะคะ เราไปกินแบบ local local ดีกว่า คือจะบอกว่าที่เกาหลีอ่ะมีร้านแบบถ่ายรูปเยอะมากๆนะทำแบบโปรไฟล์ feel ถ่ายเป็นไอดอลเกาหลีอะไรเงี้ย คือเยอะมากๆ เราแบบเดินไปตรงไหน มุมไหนก็มีเนี่ย อันนี้มีอีกแหละเนี่ย Photo Gray มาอีกแหละ ก็คือถ่ายรูป ซึ่งชุดก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ ถ่ายรูปอีกแล้ว ถ่ายรูปทุกมุมของ ทุกซอยทุกมุมต้องมีถ่ายรูปงงมาก Dark chocolate. มาแล้วเป็นคุกกี้ซื้อเป็น dark chocolate มานะคะ เดี๋ยวเรามากินกัน
วิธีการเดินทางในเกาหลีนะคะ ก็จะมีทั้งรถเมล์รถไฟฟ้าใต้ดินนะคะแล้วก็ขับรถไปเองแต่ว่าอีฟเนี่ยก็จะขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินตลอดนะคะ จากสถานีฮงอิก University เนอะที่อีฟพัก แล้วก็วันนี้เนี่ยเรากำลังจะไปย่านพระราชวังเก่า เราก็จะ search ใน Google Map App ได้เลยนะคะ ว่าเราจะไปที่ไหน มันก็จะขึ้นมาให้แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งนี่เขาก็จะบอกว่าให้ไปลงสถานีนี้เพื่อไปต่อสายสีส้มเพื่อไปสถานีเคียงบงกุกที่เราต้องการค่ะ
เราอยู่กันที่ จาฮามุนโร ที่ตรงนี้น่าจะใกล้ๆแถวพระราชวังนะคะ เพราะว่าเขาใส่ชุดฮันบกแบบว่า น่ารักอะอุ้ยอาจุมา นี่ไง มีให้ใส่ชุดด้วย อันนี้จะเป็นวายแบบสไตล์แบบท่องเที่ยวจ๋าๆเลย เมืองท่องเที่ยว มากิน ร้านที่มีชื่อว่าอายักอาบาบูนะคะ เห็นว่าอร่อยเดี๋ยว จะแพงกว่าเลย เป็น ราเมง
นี่เหมือนกันนะมันไม่เหมือน
เป็นเกี๊ยวเห็ดนะคะ เป็นเกี๊ยว อันนี้เป็นหอยลายบิบิมบับ เอ้ยหอยแครง
มันมีสาหร่ายจะยิ้มพิมพ์ได้น้องแอนตักออกเลย
ตอนนี้เราอยู่แถวแถวใกล้พระ
ต้องถามเจ้ามอสว่าตอนที่มากับเจ้ามอสมาเอาของ
พระราชวังนะคะ
เออ เอออย่างนี้ได้ป่ะอีฟ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้พ่อแม่ก่อนก็จะเป็นแบบคาเฟ่
อีฟคนละมุมอ่ะ
feel vibe เชียนนะคะ ก็จะมีความเป็น history vibe นิดนึง
나 나왔는데.
เขาพูดอะไรไม่รู้ วาฟเฟิล คาเฟ่เยอะมาก น่ารักจังเลยอ่ะ
เออ
ขอนั่งได้ปะ
อ๋อไอ้นี่อย่างกับร้าน
แม่ต้องซื้อเขาไม่ได้ น่ารักมากเลย ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าพระราชวังนะคะ สวยมากเลยอ่ะ คือแบบว่ามันดูดีมากๆเลย ให้ไวบ์เหมือนกำลังดูซีรีส์เกาหลีสมัยแบบ ย้อนยุค
เฮ้ยแต่ตรงนี้คนมาเดินถ่าย
ดีมากโอ้ my god ชอบแถวนี้มากเลย
เฮ้ยไอ้นี้เราอาจจะเคยมาแล้ว
มันจะให้ไวบ์แบบเป็น tourist แล้วก็เป็นแบบ family มากกว่าเป็นวัยรุ่นกำลังจะเดินไปที่ ข้างหน้าพระราชวัง ซึ่งไม่แน่ใจว่าตอนนี้ปิดไปหรือยังมีฝรั่งเขาก็ใส่ชุดไทย
เออแต่ข้างหน้ามันก็โหใหญ่นะ ลงพอมองข้างหน้าแล้วมันจะดูเพราะว่าถนนมันกว้าง นี่ไงเขาให้เข้าได้แต่ถ้าเข้าข้างในได้มันเสียตังค์นะฟรีนะ
อุ้ยสวย มาก ทุกคนแสงตอนเวลา6 โมงที่นี่คือสวยมาก
นี่ไงเข้าได้เลยคือต่อไปเป็นที่
ๆแต่ว่าต้องต่อแถวถ้าเกิดเราจะเข้าไปข้างในแต่ว่า
ขอเข้าห้องน้ำก่อน เสียตังค์
ถ้าเราไม่ต่อเราก็อยู่ได้แค่รอบนอกตรงนี้นะคะ แดดก็คือฉ่ำมากทุกคน แต่ว่า พระราชวังสวยมากแต่ว่าเราไม่อยากเข้าไปเพราะว่าต้องรอคิวเพื่อเข้าไปข้างในแล้วเราก็ คิดว่าเราไปดูในซีรีส์ก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครอยากแบบมาสัมผัสประสบการณ์พระราชวังจริงๆก็ เข้าไปได้นะคะ ไม่แน่ใจว่าตั๋วเท่าไหร่ ก็ที่นี่เขาจะมีให้เช่าพวกชุดฮันบกอะไรอย่างเงี้ยมาถ่ายด้วย จริงๆก็อยากจะใส่แต่ว่า อีกแล้ว เราไม่อยากไป เช่าอีกแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าเงินหมดไปกับการช้อปปิ้งของ ไปตั้งแต่วันแรกแล้ว แต่ว่าพระราชวังตอนแบบช่วงประมาณเย็นๆอย่างเงี้ยสวยมากๆ เพราะว่าจะบอกว่าแสงแดดที่เกาหลีตอนช่วงประมาณเนี้ยแบบ5-6 โมงเงี้ยคือเป็นแสงที่ สวยอะถ่ายรูปแล้วสวยมากๆ แบบว่าเป็นแบบ glow skin อะไรอย่างเงี้ยมันมีความเป็นแบบ golden hours ที่แบบ Asian golden hour แบบหมดดิคือแสงดีมากเลยอะแล้วก็พระราชวังข้างหลังสวยมากเห็นไหม คนคือสวยมาก fulfill แล้วนะคะ วันนี้ day 4 I guess so day 4 or day 3 ไม่รู้แต่ว่าวันนี้ complete โดยการที่เราได้มาพระราชวังคืออยู่ข้างนอกแล้วก็ สวย พาทุกคนมาดูรอบๆพระราชวังข้างนอกนะคะ ถึงไม่ได้เข้าไป จริงๆ ถ้าเกิดว่าใครมาแบบครั้งแรกอะไรเงี้ย ก็อยากแนะนำให้เข้าไปดูนะคะ เพราะว่าอีฟเคยมาหลายครั้งแล้วก็เลย ไม่ได้อยากจะเข้าไปใหม่ เพราะว่าเราเคยมาดูแล้ว แล้วก็ข้างในก็คือสวย แต่ว่าถ้าใครยังไม่เคยมานะคะ ก็แนะนำว่า เข้าไปเถอะค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆนะคะ แล้วก็ เป็นวันที่เรียกได้ว่าเป็น tourist day จริงๆ เพราะว่าเราได้มาเที่ยวในแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับ tourist นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม จะสังเกตได้จากการที่รถทัวร์ เต็มเลยข้างหลัง เพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวจริงๆนะคะ ที่ชอบอย่างหนึ่งก็คือแบบตรงเนี้ยคือจะเป็นความแบบ ประวัติศาสตร์ เป็นแบบอดีต ancient แบบ ancient architecture มากๆ ส่วน ตรงนี้ก็คือจะมีความเป็นแบบ city life มีความเป็นแบบว่า modern architecture ซึ่งมันแบบพอมาอยู่ใกล้กันแล้วมันแบบมัน contrast แต่มันสวย มันคือเป็น architecture ที่เรารู้สึกว่าเราชอบ spot นี้ของเขามากๆนะคะ แล้วก็สวย และแสงสวยมากพระอาทิตย์จะตกดินแล้วทุกคน หลังอะไรไม่รู้แบบ เมืองนี้แบบว่า น่ามาเดินมากให้ไวบ์เหมือนอยู่ยุโรปเลยอะ อุ๊ย อันนี้น่าจะเป็นสไตล์แบบอาหารฝรั่งค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นแบบ dining bar ตรงนู้นเหมือนจะมีอาหาร ว้าว so cute อ่ะคือของแบบนี้เกาหลีเยอะมากเลย แบบเวลาเราตักรวมตักอะไรรู้
นั่นแหละเป็นจานแล้ว
จริงๆอ่ะ
นี่คือเป็นต้มหม้อซีฟู้ดแล้วก็
อันนี้สั่งสองอันแล้วอันนี้ก็สั่งแค่สอง
เป็นหมูผัด
เอ้ยอันนี้สั่งอันเดียวแต่ก็ไม่กินเผ็ด
เป็นหมูเผ็ดอันนี้ไม่เผ็ดนะคะ แล้วเดี๋ยวมีไข่ตุ๋นมื้อนี้ก็คือแบบเดินมา
เอาจาน
random เลย คุณป้าก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ยังดีที่แบบมีระบบแปลภาษานะคะ เลย ขอน้ำยังคะ
ยังค่ะเขายังไม่หันมาเลย ชี้ที่น้ำสิ
ปลาหมึกแล้ว เป็นแป้ง แป้งหนึบๆ อุ้ยแป้งเหมือนตกเลยอะ ฮัลโหลวันนี้เป็น วัน สุดท้ายแล้วนะคะที่จะได้เที่ยวแล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะบินกลับแล้ว outfit วันนี้ก็คือแบบ สาวเกาหลี feel University Girl วันนี้นะคะ ก็จะเป็นเสื้อแบบ เสื้อแขนยาวข้างในแล้วก็เอามาใส่กับตัว blazer แขนกุดแบบว่า เอ้ยเป็นแบบ vest แบบนี้แล้วก็ กางเกงนี้ซื้อที่เกาหลีนะคะใต้ดินแต่อันนี้ซื้อ Shopee อันนี้ซื้อที่ไทย น่ารัก ไปค่ะพร้อมเที่ยว Go ทุกคนวันนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะขึ้นเครื่องบินกลับแล้ว ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่ได้เที่ยวนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ จะบ่ายโมงแล้ว เราจะไปหาข้าวกินนะคะเราก็จะไปเที่ยวแบบเที่ยวยาวๆไกลๆเลยเดี๋ยวไปดูกันว่าที่วันนี้จะเที่ยวอะไรบ้างแล้วก็น่าจะเป็นวันที่จะต้องซื้อพวกของ ให้หมดนะคะแบบว่าเสื้อผ้าหรือว่าของฝากเครื่องสำอางที่แบบเคไม่ได้ซื้อรู้สึกว่าอากาศเย็นกว่าเมื่อวานนิดนึง
เฮ้ยแต่ทำไมที่นี่มันไม่ไหลอะมันคนละแหล่ง เหรอเออเฮ้ย ใช่ไหม
มันเป็นห้าง
ห้างเหรอ museum
ห้าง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 
มูอะไร มูซินซ่า
เฮ้ยเขาต่อแถวอะไรกัน ไม่มีดิสนีย์ด้วย คืออะไรอ่ะ
ดิสนีย์
ของกินเหรอ แล้วก็แบบมี shop มีอะไร แล้วก็ที่สำคัญเป็นห้างแบบ เห็นว่าน่าจะเป็น feel แบบคนรวยประมาณนึงนะ หรูหรามากค่ะ
ไหนอันนี้เหรอ
กันปวดฉี่แล้ว
ไฟก็ดีนี
เหร่อ
มุมแบบถ่ายรูปที่เขาชอบมาถ่ายกัน สวยมากเลย เหมือนอยู่แบบต่างประเทศ
โอ้เยอะนะเนี่ย
อันนี้ในเซตของเรา
เอาแล้วอีก ถึงว่าถ้าเมื่อกี้สั่งมาก็โอ้โหเยอะกัน หมด เยอะ น้ำเบียร์นะ แต่ต้องกินเรื่อยๆแค่นี้เดียวผมก็จะหมด
จอปิดเห็นหน้าเธออยู่หรอก
เขารออะไรกัน
ไม่เห็นว่าเขาเขียนภาษาเกาหลีว่าให้ระวัง
Self Studio ไหนๆก็มาเกาหลีก็
อ่านดิว่าพี่นุ่นว่าไงได้เท่าไหร่
มาถ่ายรูป กันเล่นนะคะ อันนี้น่ารักสุดๆเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
안녕 나야 잘 지내니 문득 네가 생각이 나 지나치는 사진들 속 반가운 너의 미소 내 걸어볼까
อะไรดี พ่อใส่อะไร
แต่ในบูธไม่ให้ถ่ายนะ
ฮะ
ในบูธไม่ให้ถ่ายนะข้างนอกให้ถ่ายหรือเปล่า เอาเหรอ
ได้มาแล้วค่ะ น่ารักมากทุกคน 5,000 วอนนะคะ ได้มา2ใบแล้วก็ได้ QR code ด้วย ร้านนี้น่ารักมากเลย คิ้วมากดูดิ มากาแฟ ว้าว สามารถหยิบขนม แล้วก็สั่งกาแฟได้นะคะ เยอะเกินเต็มไปหมดเลย
ถ่ายเสร็จแล้วก็ถ่ายเลยมันจะได้รู้เป็นโลตัส
รู้แล้ว โพสเวอร์ Hi ค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ DDP นะคะ หรือว่า Dongdaemun National Park Culture something ก็คือสถานที่นี้ก็เคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่า เราจะพามาดูเล็กน้อย เขาก็จะมี history อยู่ข้างใน แล้วก็มีตลาดแล้วก็ มีที่ช้อปปิ้งข้างในด้วยข้างในนี้นะคะ แล้วก็ตึกอื่นๆก็จะมีตึกที่เป็นขายปลีกที่เรากำลังจะไปต่อนะคะ เป็นเสื้อผ้าที่อารมณ์คล้ายๆแบบ Union Mall หรือว่าเป็นพวกแบบ ประตูน้ำอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะไปดู นะคะ สวยมาก เป็นสถาปัตยกรรมที่แบบว่า ดูดีมากเลย นะคะเป็นห้าง อารมณ์แบบว่า feel ประตูน้ำเมืองไทยนะคะ ชื่อว่ามิสวอง เรไม่รู้ไม่เคยอ่านถูกนะคะสำหรับเกาหลี ที่นี่เลยเข้าไปข้างในก็จะเป็น ขายเสื้อผ้าประมาณแบบหมื่นต้นๆเลยอย่างเงี้ยราคาถูกมากเหมือนประตูน้ำเมืองไทยเป็นห้างเก่าแก่ของย่านฮงแยมุนนะคะ อันนี้ก็หมื่นเองนะคะกางเกงแม่ จะเป็นแบบวัยทำงานหน่อย ไม่วัยรุ่นเท่าไหร่แต่ว่าราคาถูก นี่น่ารักค่ะทุกคน เป็นแบบวัยรุ่น ว้าว รามยอนที่ควรค่ะ ร้านนี้คือ the best อร่อยสุดๆ วันศุกร์คนเยอะมากเลย เช็คอินค่ะ วันนี้ day สุดท้ายแล้วก็คือเป็น day ที่เราจะกลับแล้ว เครื่องออกประมาณ 5 โมงเย็นของที่นี่นะคะ ก็ เลยแบบชิลๆก็หาอะไรกินไอติม เป็นแบบ ทำมาข้างล่าง เป็นไอติมเจลาโต้แล้วก็มีเป็นวอฟเฟิล V and G Waffle and Gelato น่ารักมากเลย อยู่แถวฮงแดเหมือนกันค่ะ นี่น่ารัก น่ากินมากเลยทุกคน
ให้กาแฟแบบแย่ เป็นไปได้ ไม่กาแฟต้องกินนะ
นี้เนี่ยเรากำลังจะไปที่สนามบินอินชอน International Airport นะคะแล้วก็เครื่องออกประมาณ 5 โมงค่ะ เรากำลังจะนั่งรถไฟใต้ดินไปนะคะ ก็คือตรงยาวไปถึงที่นู่นเลยได้ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็มีกระเป๋าอะไรเรียบร้อยนะคะวันนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสองกว่า ประมาณบ่ายสามกว่า ก็ไปรอที่นู่นแล้วก็เตรียมเข้าเกตเข้าบินจะกลับไปที่ไทยแล้ว ก็นั่งยาวๆไปค่ะกับกระเป๋าของเรา คลิปนี้เป็น คลิปที่เราพาคนมาเที่ยวที่เกาหลีนะคะ แล้วก็ พาไปช้อปปิ้งของกินนะคะ อาจจะไม่ได้มีแบบสถานที่ท่องเที่ยวอะไรมาก แต่ว่าเน้นด้านช้อปปิ้งนะคะสำหรับใครที่อยากมาช้อปปิ้งแบบเดินตามเราอีกก็ดูคลิปนี้ได้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครที่อยากจะมาเกาหลีในช่วงหน้าแบบซัมเมอร์แบบนี้เพราะว่าอากาศสบายมากแล้วก็ช้อปปิ้งมันมากเพราะว่าของเซลล์เยอะมากๆเลยนะคะก็ ในช่วงหน้า summer sale ก็คืออยากจะให้มาในช่วงของ โรงเรียนปิดเทอมนะคะถูกแล้วก็มาพักที่ฮงแดถ้าเกิดจะมาเนี่ยก็ ไปลงรถไฟฟ้าสถานีฮงอิก station นะคะก็คือที่พักก็ดีของกินเยอะราคาเสื้อผ้าราคาถูกช้อปปิ้งเต็มไปหมดเลยแล้วก็ ไม่เบื่อเลยมีที่ให้ช้อปปิ้งเยอะแยะมากมายแล้วก็เดินทางง่ายสะดวกสบายนะคะสำหรับใครที่เป็นแบบวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าอยากมากับครอบครัวก็ ลองดูว่าเผื่อมีแบบ ที่อื่นก็อาจจะแบบอาจจะเหมาะกว่าเพราะว่ามันค่อนข้างเป็นสไตล์วัยรุ่นนะแต่ว่าของอีฟก็มากับครอบครัวก็คือมาได้ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะมาเกาหลีนะคะในช่วงนี้ก็คือ เตรียมเงินวอนไว้เยอะนะคะเพราะว่าเงินจะหมดนะคะ I hope this video will help you somehow if you want to visit Korea. I suggest you to visit and stay at Hongdae. Variety of things for you to enjoy. Shopping is very cheap and food is very good as well. I have a lot of young generations walking around the street. Very fun to stay at Hongdae. So hope this video will help you somehow, and if you wanna ask anything, comment below. บ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ